รหัส สิบสี่ ค่ะ เมื่อวานดาเอาคลิปให้ดูแล้วนะคะ แบบที่ดาใส่นะคะ รหัส สิบสี่ เป็นสีขาวล้วนนะคะ เป็นสีขาวแบบโทนสว่างเลยนะ เป็นสีขาวสว่างเลยนะคะ ตัวนี้แขนจะเป็นแขนระบายค่ะ มีถึงไซส์ ห้าสิบ เช่นเดียวกันนะคะ รหัสที่ สิบสี่ นะคะ มีถึงไซส์ ห้าสิบ เลยค่ะ รุ่นนี้ ตัวนี้คือลายเกอ่าลายกระหนกนะคะ เป็นลูกไม้ลายกระหนกนะคะ แล้วก็ตรงตัวนะคะ ก็จะเป็นงานปักลายนะคะใยสับปะรดแบบนี้ รุ่นนี้ด้านหลังนะคะ ใช้ลูกไม้เต็มนะคะ เป็นงานที่ช่างตัดเย็บมาด้วยความปราณีตนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รหัสที่ สิบสี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเช่นเดียวกันค่ะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นงานสีขาวล้วนนะคะ เป็นงานสีขาวล้วนนะคะนี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใส่สวยมากนะ